ก้อนหินที่มีเล็กน้อยๆคล้ายเศษทองครับพี่น้อง ปนอยู่ในก้อนหินนี่ครับเต็มไปหมดเลยครับนี่ครับ คล้ายเศษทองครับพี่น้องอยู่ในก้อนหินก้อนนี้แม่พี่น้อง ครับ บ่รู้ว่าเป็นเศษทองหรือบ่แม่นครับพี่น้อง ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปแหน่เด้อพี่น้อง เสียวไปถามร้านทองมึงก็อายเพิ่นไหมครับ บ่เสียเพิ่นว่าบ่แม่นทองเนาะเสียเพิ่นว่าภาษาหินเนาะพี่น้อง นี่ไหมครับผมว่าคือทองไหมพี่น้อง บ่รู้ว่าแม่นทองหรือบ่แม่นดอกว่าพี่น้องแต่ว่ามันคือแม่เนาะ กับเหลี่ยมไปหมดก้อนครับพี่น้อง ก้อนหินก้อนนี้สิเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพี่น้อง มีเม็ดน้อยๆคล้ายๆเม็ดทองนะครับเต็มก้อนครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะที่มันแตกออกจากกันครับสิเป็นหินสองสีพี่น้อง ครับนี่ครับสิมีสีน้ำหมากน้ำแล้วก็มีสีน้ำนมน้ำนะครับปนกันครับอยู่ก้อนหิน มันเป็นหินนี่ยังครับหรือว่ามันเป็น อุกกาบาตครับที่ตกลงมาครับ จากฟ้าลงมาแตกออกไหมพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง คล้ายๆเศษทองเลยพี่น้อง ถ้าว่าเศษอุกกาบาตเนี่ย คือสิบ่แม่นนะครับพี่น้อง หรือว่าสิแม่นก็บ่รู้พี่น้อง ผมก็บ่รู้เนาะพี่น้องผู้ใดรู้จักครับพี่น้องคอมเมนต์บอกเด้อพี่น้อง ใต้คลิปครับคอมเมนต์เลยบ่ต้องอายพี่น้อง นี่ครับ มันก็เป็นสีคือทองพี่น้องสีเหลี่ยมๆคือทองเนี่ยนะครับ ล้างบ่ออกเด้ก็บ่แปรงหะก็บ่ออกครับ มันสิฝังอยู่ในนี่นะครับในก้อนหินครับ ฝังอยู่ในนี่ครับก้อนหินก้อนนี้หนักสองขีดครึ่งพี่น้อง ขึ้นตาชั่งแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องแต่บ่กล้าไปถามร้านทองมึงเนาะ อายเพิ่นไหมพี่น้อง เพิ่นสิว่ามาอีกแล้วเอาหยังมาให้เมืองเนาะบาดนี้ เอาก้อนหินมาจำบ่เพิ่นสิว่าเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดรู้ว่าหยังก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องมันเป็นอุกกาบาตหรือว่า มันเป็นก้อนหินชนิดใดไหมพี่น้องมันสิมีทอง ว่าเป็นทองนะครับคล้ายๆทองไหมครับฝังอยู่ในก้อนหินไหมครับเม็ดน้อยๆนี่ครับ เต็มเลยเด้ครับเต็มก้อนเลยเด้ครับนี่ครับ ก้อนสองขีดนี่ครับ แน่นยัดไปด้วยเศษน้อยๆนี่ครับเศษเหลืองๆคือทองนี่ครับ ผู้ใดอยากเขียนก็ มาเมืองใดเด้อครับอยู่บ้านเขื่อน บ้านเขื่อนอำเภอกุสุมแม่พี่น้อง กุสุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องมาเมืองโลดครับ เพื่อเสียเป็นอุกกาบาตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไหม นี่เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ผมก็ได้มาตั้งแต่ เลาะๆ ประเทศลาวหมดแล้วครับพี่น้อง เลาะฝั่งโขงไหมพี่น้องผมไปขายของพอเนาะ จอดรถพอดีครับถือหมองครับพี่น้องไปเลยไปเห็น มันสะดุดตาพี่น้องเลยเจ็บมากครับนี่ครับ มันเหลี่ยมคือทองเลยพี่น้อง เหลี่ยมคือกันเลยแหละครับทอง สิเอาไปให้ร้านทองเมืองก็อายเพิ่นไหมพี่น้อง เนาะเพิ่นมาเอาหยังมาให้เมืองอีกเนาะว่าย่านเพิ่นว่าไหมพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นอุกกาบาตหรือว่าเป็นหินแบบใดครับพี่น้อง หรือว่าเป็นทอง นี่เนาะ พี่น้องเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปโลดเด้อพี่น้อง ว่ามันเป็นทองหรือมันเป็นก้อนหินหรือว่ามันเป็นอิหยังนะครับ